ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
ผมจัดยามาให้ด้วยแล้วนะครับยังไงคุณอาทานยาทุกวัน ถ้ามีอาการผิดปกติอะไรก็ โทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ยังไงคุณอาพักผ่อนเยอะๆนะครับ แล้วก็ อย่าคิดมากนะครับ เพราะความเครียดเนี่ย จะมีผลโดยตรงกับอาการโรคหัวใจของคุณอานะครับ
หมอ เดี๋ยวฉันไปส่ง
ผมขอตัวนะครับ
ใครจะคิด ว่าพเยียจะทำอย่างนี้กับฉัน
ไม่เอานะคะคุณอา หมอบอกว่าอย่าคิดมากค่ะ
ฉันรักเขา ปกป้องเขา ฉันเชื่อมาตลอดเวลาว่าเขาคือลูกสาวของฉัน ถึงแม้ว่าจะมีแต่ใครสงสัย ไม่ใช่เพราะว่าพเยียมีล็อกเก็ตอันนั้น แต่เป็นเพราะฉันเชื่อมาตลอดเวลาว่าลูกสาวของฉันยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่
แต่คุณพเยียทำถึงขนาดนั้น มันก็บอกชัดแล้วนะคะ ว่าคุณพเยีย ไม่ใช่ลูกของคุณอา
ถ้าพเยียไม่ใช่ลูกของฉัน แล้วลูกของฉันอยู่ที่ไหนล่ะกอย่าฮะ ลูกสาวของฉันอยู่ที่ไหนอะ
จะดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างๆเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใคร